กุศลที่เป็นไปในภูมิสามมีอย่างต่ำเป็นต้น กามาวจรกุศล 193 ธรรมเป็นกุศลเป็นไฉน กามาวจรกุศลจิต สหรคตด้วยโสมนัส สัมปยุตด้วยญาณ เกิดขึ้นเป็นอย่างต่ำ ละถึงเป็นอย่างกลาง ละถึงเป็นอย่างประณีต ละถึงเป็นฉันทาธิบดี ละถึงเป็นวิริยาธิบดี ละถึงเป็นจิตตาธิบดี ละถึง เป็นวิมังสาธิบดี ละถึงเป็นฉันทาธิบดีอย่างต่ำ ละถึงเป็นฉันทาธิบดีอย่างกลาง ละถึงเป็นฉันทาธิบดีอย่างประณีต ละถึงเป็นวิริยาธิบดีอย่างต่ำ ละถึงเป็นวิริยาธิบดีอย่างกลาง ละถึงเป็นวิริยาธิบดีอย่างประณีต ละถึงเป็นจิตตาธิบดีอย่างต่ำ ละถึงเป็นจิตตาธิบดีอย่างกลาง ละถึงเป็นจิตตาธิบดีอย่างประณีต ละถึง เป็นวิมังสาธิบดีอย่างต่ำ ละถึงเป็นวิมังสาธิบดีอย่างกลาง ละถึงเป็นวิมังสาธิบดีอย่างประณีต อยู่ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะมีในสมัยนั้น ละถึงสภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นกุศล